เหรียญหนึ่งบาทที่คุณกำลังเห็นอยู่นี้ถ้ามองเผินๆมันก็เหมือนเหรียญทั่วไปที่เราเคยใช้ซื้อขนมซื้อน้ำหรือใส่ตู้หยอดเหรียญเมื่อหลายสิบปีก่อนแต่ถ้าผมบอกคุณว่าเหรียญเล็กๆชิ้นนี้เคยผ่านช่วงเวลาสำคัญของประเทศผ่านมือผู้คนมานับไม่ถ้วนและกำลังถูกตามหาจากนักสะสมทั่วประเทศคุณอาจจะมองมันไม่เหมือนเดิมอีกเลยเหรียญหนึ่งบาทพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ เป็นเหรียญที่เกิดขึ้นในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของสังคมไทยยุคที่ประเทศกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเศรษฐกิจเริ่มขยับผู้คนเริ่มฝันถึงอนาคตที่ดีกว่าเหรียญรุ่นนี้ถูกผลิตขึ้นเพื่อหมุนเวียนใช้งานจริงไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นของสะสมตั้งแต่แรกและนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดในสมัยนั้นไม่มีใครคิดเลยว่าเหรียญหนึ่งบาทที่อยู่ในกระเป๋ากางเกงหรือในถาดเงินหน้าร้านจะมีวันหนึ่งที่ถูกหยิบขึ้นมาพิจารณาด้วยแว่นขยายถูกชั่งน้ำหนักวัดขอบตรวจลายเส้นและถกเถียงกันด้วยความจริงจังในหมู่นักสะสมแต่กาลเวลาเปลี่ยนทุกอย่างจากของใช้ธรรมดากลายเป็นวัตถุที่บันทึกประวัติศาสตร์สิ่งที่ทำให้เหรียญหนึ่งบาทพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ แตกต่างจากเหรียญรุ่นอื่นไม่ใช่แค่ปีที่ผลิตแต่เป็นรายละเอียดเล็กๆที่คนทั่วไปแทบไม่เคยสังเกตลวดลายที่ดูเหมือนคุ้นตาแต่ถ้ามองลึกลงไปจะเห็นความตั้งใจของช่างกษาปณ์ในยุคนั้นเส้นสายบางเส้นที่ไม่เหมือนรุ่นก่อนหรือรุ่นหลังตัวอักษรที่มีเอกลักษณ์เฉพาะน้ำหนักและขนาดที่สะท้อนมาตรฐานการผลิตในช่วงเวลานั้นหลายคนเคยถือเหรียญแบบนี้ผ่านมือโดยไม่รู้ตัวบางคนเคยทำหล่นหายบางคนเก็บไว้ในกระปุกออมสินบางคนใช้จ่ายไปแล้วก็ลืมมันไปตลอดกาลแต่สำหรับนักสะสมเหรียญแต่ละเหรียญคือปริศนาคือหลักฐานคือเรื่องเล่าที่ต้องตามหาคำตอบว่าเหรียญนี้มาจากไหนผ่านอะไรมาบ้างและยังคงสภาพเดิมไว้ได้มากแค่ไหนสิ่งที่น่าสนใจคือไม่ใช่เหรียญหนึ่งบาทพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ทุกเหรียญจะมีคุณค่าเท่ากันความแตกต่างเพียงเล็กน้อยสามารถเปลี่ยนชะตาของเหรียญจากของใช้ธรรมดาให้กลายเป็นของหายากได้ในพริบตารอยขีดข่วนเล็กๆขอบที่สึกลายที่จางหรือแม้แต่สีผิวของโลหะล้วนมีผลต่อสายตาของนักสะสมอย่างมากมีเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับคนที่บังเอิญพบเหรียญรุ่นนี้ในที่ที่คาดไม่ถึงบางคนเจอในกล่องของเก่าที่ไม่ได้เปิดมานานหลายสิบปีบางคนเจอจากการรับทอนเงินแบบไม่ตั้งใจและบางคนถึงกับเล่าว่าเหรียญนี้เคยอยู่ในมือญาติผู้ใหญ่ที่ผ่านเหตุการณ์สำคัญของประเทศมาก่อนเรื่องราวเหล่านี้ทำให้เหรียญไม่ได้เป็นแค่โลหะแต่เป็นตัวแทนของความทรงจำตลาดนักสะสมเหรียญในปัจจุบันไม่ได้วัดกันแค่ความเก่าแต่ยังวัดกันที่เรื่องราวความสมบูรณ์และความหายากเหรียญหนึ่งบาทพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ กลายเป็นหนึ่งในเหรียญที่ถูกพูดถึงมากขึ้นเรื่อยๆเพราะจำนวนเหรียญที่ยังคงสภาพดีจริงๆลดลงทุกปีขณะที่ความสนใจกลับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องสำหรับคนวัยทำงานวัยกลางคนหรือแม้แต่วัยเกษียณเหรียญแบบนี้ไม่ใช่แค่ของสะสมแต่เป็นเหมือนสะพานเชื่อมอดีตกับปัจจุบันเป็นสิ่งที่ทำให้เรานึกถึงช่วงเวลาที่ชีวิตเรียบง่ายกว่านี้เงินหนึ่งบาทเคยมีค่ามากกว่าตัวเลขและเหรียญเล็กๆหนึ่งเหรียญสามารถซื้อความสุขเล็กๆได้จริงและนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดเท่านั้นเพราะเบื้องหลังเหรียญหนึ่งบาทพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยยี่สิบ ยังมีรายละเอียดที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้ไม่เคยสังเกต และไม่เคยมีใครบอกคุณตรงๆว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้เหรียญบางเหรียญถูกตามหาอย่างจริงจัง และอะไรคือเส้นแบ่งระหว่างเหรียญธรรมดากับเหรียญที่นักสะสมยอมทุ่มทุกอย่างเพื่อให้ได้มา เมื่อเราพูดถึงเหรียญหนึ่งบาทพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ สิ่งที่นักสะสมตัวจริงจะมองหาไม่ใช่แค่ปีที่ผลิตแต่คือสิ่งที่ซ่อนอยู่ในรายละเอียดที่คนทั่วไปมองข้ามเหรียญรุ่นนี้ มีบางลักษณะที่เกิดขึ้นจากกระบวนการผลิตในยุคนั้น ซึ่งไม่สามารถทำซ้ำได้อีกแล้ว เพราะเครื่องจักรวัสดุ และมาตรฐานการผลิตเปลี่ยนไปตามกาลเวลา ในช่วงปีนั้นโรงกษาปณ์ต้องผลิตเหรียญเพื่อรองรับการใช้งานจำนวนมากเหรียญจำนวนไม่น้อยถูกใช้จนสึกหรอหมุนเวียนผ่านตลาดผ่านมือผู้คนผ่านสถานการณ์ต่างๆจนแทบไม่เหลือสภาพเดิมนี่ จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเหรียญที่ยังคงลายคมขอบชัดตัวอักษรไม่เลือน จึงกลายเป็นของที่หายากขึ้นทุกวันนักสะสมหลายคนเล่าว่าการได้เหรียญหนึ่งบาทพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ สภาพสมบูรณ์เปรียบเหมือนการเจอชิ้นส่วนประวัติศาสตร์ที่ยังไม่ถูกแตะต้องเหรียญบางเหรียญเหมือนหยุดเวลาไว้ตั้งแต่วันที่ออกจากโรงกษาปณ์ และนั่นทำให้คุณค่าของมันเพิ่มขึ้นอย่างเงียบๆ โดยที่คนทั่วไปไม่ทันสังเกต สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือเหรียญรุ่นนี้มีบางชุดที่เกิดความแตกต่างจากมาตรฐานเล็กน้อยความแตกต่างที่สายตาคนธรรมดาอาจมองไม่เห็นแต่สำหรับนักสะสมแล้วนั่นคือสิ่งที่ทำให้หัวใจเต้นแรงความคลาดเคลื่อนเล็กๆจากการผลิตกลายเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว และเป็นเหตุผลที่ทำให้เหรียญบางเหรียญถูกพูดถึงไม่รู้จบในวงการสะสมไม่มีใครมองเหรียญเป็นแค่เงินหนึ่งบาทอีกต่อไปเหรียญคือการลงทุนทางเวลาคือความอดทน และคือสายตาที่ฝึกฝนมานานคนที่อยู่ในวงการนี้รู้ดีว่าเหรียญที่ดูธรรมดาในวันนี้อาจกลายเป็นเหรียญที่มีค่ามหาศาลในวันข้างหน้าหากมันมีคุณสมบัติที่ใช่และอยู่ในมือของคนที่มองเห็นคุณค่าหลายครอบครัวเริ่มหันกลับไปเปิดกล่องของเก่าเปิดลิ้นชักเปิดกระปุกออมสินที่ไม่ได้แตะมานานเพราะเริ่มได้ยินเรื่องราวของเหรียญหนึ่งบาทพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ มากขึ้นเรื่อยๆบางคนเริ่มต้นจากความสงสัยบางคนเริ่มจากความคิดถึงอดีตแต่หลายคนจบลงด้วยความตื่นเต้นเมื่อพบว่าสิ่งที่เคยคิดว่าไม่มีค่าอาจไม่ใช่อย่างที่คิดเหรียญรุ่นนี้ยังสะท้อนแนวคิดของยุคสมัยที่ความเรียบง่ายคือหัวใจของการออกแบบไม่มีอะไรเกินจำเป็นทุกเส้นทุกลายถูกออกแบบมาเพื่อการใช้งานจริงแต่กลับกลายเป็นความงามที่ยืนยาวเมื่อเวลาผ่านไปความเรียบง่ายนั้นกลับดูมีพลังมากกว่าความซับซ้อนนักสะสมอาวุโสหลายคนมองว่าเหรียญหนึ่งบาทพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ เป็นเหมือนบททดสอบของคนสะสมว่าคุณมีความรู้มากพอไหมมีความอดทนมากพอหรือเปล่าและมีสายตาที่แยกแยะรายละเอียดเล็กๆได้หรือไม่เพราะเหรียญรุ่นนี้ไม่ได้เปิดเผยคุณค่าให้เห็นทันทีแต่ต้องใช้เวลาใช้ประสบการณ์และใช้ความเข้าใจ ยิ่งเวลาผ่านไปจำนวนเหรียญที่สูญหายถูกหลอมหรือเสียหายก็ยิ่งเพิ่มขึ้นในขณะที่ความต้องการกลับไม่ลดลงนี่คือกลไกเงียบๆที่ทำให้เหรียญบางรุ่นค่อยๆขยับสถานะจากของสะสมทั่วไปไปสู่ระดับที่คนเริ่มจริงจังมากขึ้น และเหรียญหนึ่งบาทพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ กำลังอยู่ในเส้นทางนั้นอย่างชัดเจนสำหรับผู้ชมที่อยู่ในวัย ยี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า ปีขึ้นไปเหรียญนี้อาจเชื่อมโยงกับความทรงจำส่วนตัวบางคนจำได้ว่าเคยถือมันไปโรงเรียนบางคนจำได้ว่าเคยใช้มันซื้อของให้ลูกบางคนอาจเคยเก็บมันไว้ โดยไม่รู้เหตุผลความผูกพันทางอารมณ์เหล่านี้ทำให้เหรียญมีคุณค่ามากกว่าโลหะเมื่อเราเดินทางมาถึงจุดนี้เรื่องราวของเหรียญหนึ่งบาทพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ไม่ได้เป็นแค่เรื่องของโลหะชิ้นเล็กๆอีกต่อไปแต่มันกลายเป็นภาพสะท้อนของเวลาความอดทนและสายตาของคนที่มองเห็นคุณค่าในสิ่งที่คนอื่นมองข้ามเหรียญรุ่นนี้สอนให้เรารู้ว่าบางสิ่งไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ตั้งแต่แรกแต่สามารถค่อยๆเติบโตในคุณค่าได้อย่างเงียบงันสิ่งที่ทำให้เหรียญหนึ่งบาทพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ถูกพูดถึงอย่างจริงจังในหมู่นักสะสมไม่ใช่เพราะกระแสชั่วคราวแต่เป็นเพราะมันผ่านการพิสูจน์มาแล้วด้วยเวลาเหรียญที่ยังคงสภาพดีมีลายชัดขอบคมไม่มีรอยสึกหนักเป็นสิ่งที่พบได้น้อยลงทุกปี และนั่นคือความจริงที่ไม่มีใครปฏิเสธได้ในโลกของการสะสมเหรียญไม่ได้มีค่าเพราะทุกคนต้องการเหมือนกันหมดแต่มันมีค่าเพราะมีคนบางกลุ่มที่เข้าใจมันอย่างลึกซึ้งและยอมรับคุณค่าของมันอย่างจริงใจเหรียญหนึ่งบาทพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ คือหนึ่งในเหรียญที่อยู่ในกลุ่มนั้นเป็นเหรียญที่ไม่ได้หวือหวาแต่มั่นคงเป็นเหรียญที่ไม่ต้องอธิบายเสียงดังแต่คนที่รู้จะรู้ทันทีหลายคนเริ่มต้นจากความไม่เชื่อบางคนเคยหัวเราะเมื่อได้ยินว่าเหรียญหนึ่งบาทจะมีคุณค่าได้อย่างไรแต่เมื่อเวลาผ่านไปเมื่อข้อมูลสะสมมากขึ้นเมื่อจำนวนเหรียญสวยลดลง และเมื่อความต้องการยังคงอยู่ความคิดเหล่านั้นก็ค่อยๆเปลี่ยนไปความสงสัยกลายเป็นความสนใจและความสนใจกลายเป็นความจริงจังสิ่งหนึ่งที่นักสะสมเห็นตรงกันคือเหรียญรุ่นนี้ไม่เหมาะกับคนใจร้อนมันไม่ใช่เหรียญที่คุณจะเห็นคุณค่าทันทีตั้งแต่แรกเห็นแต่เป็นเหรียญที่ต้องใช้เวลาในการทำความเข้าใจต้องมองซ้ำต้องเปรียบเทียบ และต้องเรียนรู้จากประสบการณ์ยิ่งคุณใช้เวลากับมันมากเท่าไรคุณค่าของมันก็ยิ่งชัดเจนขึ้นเท่านั้นสำหรับบางคนเหรียญหนึ่งบาทพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ คือการลงทุนระยะยาวสำหรับบางคนมันคือความภาคภูมิใจและสำหรับบางคนมันคือความทรงจำที่จับต้องได้เหรียญเพียงเหรียญเดียวสามารถมีความหมายแตกต่างกันไปตามคนที่ถือมันอยู่และนั่นคือเสน่ห์ที่ทำให้มันไม่เคยถูกลืมเมื่อคุณมองเหรียญนี้อีกครั้งลองถามตัวเองว่าเหรียญที่ดูธรรมดาในวันนี้อาจเป็นสิ่งที่มีค่ามากในวันข้างหน้าหรือไม่และคุณเป็นคนแบบไหนคนที่ปล่อยให้มันผ่านมือไปโดยไม่ใส่ใจหรือคนที่หยุดมองหยุดคิดและเลือกที่จะเก็บรักษามันไว้ในยุคที่ทุกอย่างหมุนเร็วผู้คนมักมองหาสิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาแต่เหรียญหนึ่งบาทพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ กลับพิสูจน์ให้เห็นว่าบางครั้งสิ่งเก่าที่นิ่งและเงียบกลับมีพลังมากกว่าสิ่งใหม่ที่ผ่านไปอย่างรวดเร็วมันไม่เรียกร้องความสนใจแต่มันรอคอยคนที่พร้อมจะเข้าใจและมาถึงตรงนี้หลายคนคงตั้งคำถามเดียวกันว่าเหรียญหนึ่งบาทพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยยี่สิบ ที่เล่ามาทั้งหมดนี้ ถ้าเป็นเหรียญที่เข้าเงื่อนไขมีสภาพสมบูรณ์เป็นที่ต้องการของนักสะสมจริงๆมันมีมูลค่าเท่าไหร่คำตอบคือเหรียญหนึ่งบาทพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ที่มีคุณสมบัติครบถ้วนสามารถมีมูลค่าสูงถึง สองแสนเก้าหมื่นแปดร้อย บาท จากเหรียญหนึ่งบาทธรรมดาในวันนั้นสู่มูลค่าที่เปลี่ยนชีวิตได้ในวันนี้ เรื่องราวทั้งหมดนี้ อาจทำให้คุณกลับไปมองเหรียญเก่าๆที่อยู่ใกล้ตัวคุณด้วยสายตาที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป